และนี่คือบุฟเฟ่ต์ติ่มซำที่เปิดอยู่ใต้คอนโดแถวทองหล่อค่ะทุกคนที่ทุกคนเห็นทั้งหมดบนโต๊ะนี่คือบุฟเฟ่ต์หมดเลยนะในราคา
เนี่ย
ห้าร้อยห้าสิบห้าเขามีของให้กินเยอะเลยอะนอกจากพวกติ่มซำก็ยังมีเมนูอื่นๆให้สั่งด้วยจากแต่ละเมนูก็คือน่ากินทั้งนั้นเลยใครไม่อยากกินบุฟเฟ่ต์แบบ
คือเขา นอก เนี่ย แต่ถ้า
à la carte ก็มีนะจ๊ะเดี๋ยววันนี้เราจะลองสั่งทุกเมนูมาอย่างละหนึ่งนี่คือร้านไท่เหอซวนจะอยู่ในซอยทองหล่อ
แล้ว และ ร้าน
ยี่สิบ หรือซอยแจ่มจันทร์เขาจะเปิดอยู่ชั้นล่างของบ้านแจ่มจันทร์คอนโดมิเนียมจะเป็นบุฟเฟ่ต์คนละ
ร้าน ที่ร้าน
ห้าร้อยห้าสิบห้า บวกบวกเขาจะเปิดสองช่วงเวลาตามนี้ไลน์บุฟเฟ่ต์มีเมนูให้เลือกเยอะอยู่นะนี่เราจัดมาเลยไม่ได้น่ากินแค่ติ่มซำมาทุกคนเมนูอื่นๆก็น่ากินนี่ดูดิโอ้โหแต่ละอย่างก็คือแบบต้องโดนเมนูติ่มซำนี่เราชอบทุกตัวยิ่งถ้าเป็นเมนูที่มีกุ้งนะทุกคนของร้านเขาคือแบบกุ้งเน้นๆอร่อยมากฮะเก่านี่เนื้อกุ้งนี่อย่างเด้งอะนี่หรือเสี่ยวหลงเปาก็มีนะพวกเกี๊ยวกุ้งนี่ชิ้นโตๆแล้วคือแบบโอ้โหที่บอกเมนูไหนมีกุ้งร้านนี้เขาจัดเต็มมากขาไก่นึ่งเต้าซี่นี่ยังเปื่อยอันนี้ข้าวหอมใบบัวคือหอมกลิ่นใบบัวมากเวลากินไปซาลาปงซาลาเปาอะไรอย่างงี้ก็มีนะนี่เปาไส้ไหลทุกคนโอ้โหเยิ้มๆอร่อยเปาไส้หมูแดงอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะนุ่มๆเลยกุ้งนึ่งมะนาวนี่ก็เด็ดเนื้อกุ้งคือแบบสดดีเลยอะไก่แช่เหล้าก็มีนะอันนี้คือแบบเนื้อนุ่มมากกินแบบเย็นนะทุกคนนี่เขาจะมีพริกเซี่ยงไฮ้วางไว้ให้ที่โต๊ะเอามากินด้วยได้หมูแดงก็มีนะจ๊ะจัดไปจ่ายฉ่ำๆเลยอะอันนี้จะกินคล้ายๆเป็ดปักกิ่งแต่น้องจะเป็นหมูมีใครเคยกินไหมอันเนี้ยเมนูซุปก็มีจะมีเป็นซุปเสฉวนซุปข้าวโพดเนื้อปูกระเพาะปลาเนื้อปูตัวเราชอบกระเพาะปลานะอร่อยดีโจ๊กสไตล์ฮ่องกงก็มีนะแล้วโจ๊กคือแบบเนื้อละมุนมากอะอันนี้จะเป็นปลากระพงนึ่งซีอิ๊วนะจ๊ะจัดไปนี่เตี๋ยวหลอดก็มีนะจัดไปเลยจ้ะราดน้ำจิ้มไปฉ่ำๆแล้วก็ลุยกันเลยหรือจะเป็นกุ้ยช่ายหรือขนมผักกาดอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะจ๊ะอันนี้ฟองเต้าหู้ทอดไส้กุ้งทุกคนกุ้งคือเน้นๆเด้งๆเลยอะจะก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งทอดอันนี้ก็อร่อยขนมงาทอดกับเผือกทอดจ้านี่เลยด้านนอกจะทอดมากรอบแล้วไส้ด้านในจะเป็นประมาณนี้งาทอดนี่อร่อยดีนะแป้งจะนุ่มหนุบหนับไส้ข้างในก็จะหอมงาคือพวกของทอดของเขาน่ากินทั้งนั้นเลยนะนี่เลยอยากกินอันไหนก็สั่งกันมาได้เลยตัวเราว่าเมนูเขาหลากหลายดีนะคือใครอยากกินพวกติ่มซำหรือแนวอาหารจีนหน่อยก็มากันได้คือในบุฟเฟ่ก็มีขนมหวานด้วยนะอย่างพวกไอศครีมกล้วยแห้วบดร้อนคู่เผือกกวนบัวลอยน้ำขิงอันนี้ก็อร่อยทุกคนกล้วยนมสดก็มีนะจะเป็นมะม่วงพุดดิ้งก็มีสำหรับร้านนี้ใครอยากลองมากันได้นะจ๊ะลุยจ้า
ร้าน ใน คือ ยัง และ ยัง แล้ว อย่าง ยัง ยัง พวก นี่ยัง ยัง นี่ แล้วแบบ แล้ว นี่ นี่ มี นี่ ก็ ส่วน นี่ ยัง อัน นี่ นี่ หรือ อันนี้ ได้ ขนม แล้ว ส่วน แล้ว แปลก สา บัว แปลก หรือ ก็